รู้หรือยัง ร้าน Javezestshop ได้สนับสนุนCDuY Channel อย่างเป็นทางการแล้ว เพียงคุณกดไลค์เพจนี้ เพจชื่อเพจว่า Javezestshop นะฮะ ตามนี้เลย ตามนี้นะฮะ คุณมีสิทธิ์ได้รับ GTA V หรือเกม Grand Theft Auto V ฟรี1รางวัลนะฮะ ขอย้ำว่าฟรีนะฮะ แจกนะฮะ แจกฟรี เพียงแค่คอมเมนต์ว่าคิดยังไงกับเจ้าของร้านนะฮะ เราจะมาดูลูกค้าเก่าๆนะฮะ เจ้าของร้านแม่งใจป้ำโคตรล็อกโหดซาดิส แต่ผมก็ไม่กล้าขอความออกความคิดเห็นใดๆนะฮะ เพราะสิ่งที่คุณโพสต์ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าคุณใจอะไรยังไง เคยซื้อแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ไว้ใจได้ไม่เกลียนนะฮะ เพจนี้ซื้อของปลอดภัยไว้ใจว่องไวนะฮะ เอาใจลูกค้านะฮะ ก็ฝากเพจนี้ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กันเยอะๆ จะได้มี ของแจกมาเรื่อยๆนะฮะ ของฟรีชอบนะฮะ ผมรู้เลย ก็ฝากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบประมาณอะไรอย่างนี้ ลองมาคุยกับเจ้าของเพจอะไรอย่างเงี้ย เผื่อเขาอาจจะลดให้หรือยังไงค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เขาแจก Grand Theft Auto V 1รางวัล แปลว่าของฟรีนะฮะ ของฟรีใครก็อยากได้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Jeff Set Shop ด้วยนะฮะ ออฟ อ่านไม่ออก <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ฝากด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีสั่งซื้อเกมในล่วงหน้า สั่งซื้อเกมนะฮะ ในช่วงหน้า โอเคนะครับ